สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะครับ อากาศก็แห้งพี่น้อง ความแห้งแล้งก็เริ่มมาเยือนมาพร้อมกับอากาศหนาวนะครับ มื้อนี้สิพามาตัดหญ้าคลุมดินนะครับ พี่น้อง คลุมดินห่มต้นไม้ นี่ครับ ก็ตัดมาได้หลายเติบแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิมาตัดให้รอบๆ เลยนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้ฟางก็บ่มีพี่น้อง น้ำท่วมนะครับ เกี่ยวข้าวก็แช่น้ำ <laughs> บ่ได้ฟางพี่น้อง นี่ครับ เฮาก็อาศัยได้ตัดหญ้ารอบๆ นี่ล่ะครับ คลุมดินให้เพิ่น นี่ห่มไว้นะครับ ให้เพิ่นมีความชื้น รักษาความชื้นหน้าดินให้ต้นไม้นะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศก็ฮ้อนๆ นะครับ หน้าหนาวก็ช่วงยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า ก็สิยังพอมีความหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าสายๆ มาบ่ายๆ จั่งซี้ครับพี่น้องนี่ เบิ่งแน่แดดจ้าเลยนะครับ นี่มื้อนี้ลุงจักรก็มาตัดหญ้า นี่ครับ หญ้ารกนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้ ก็บ่มีฟางครับปีนี้ นี่นาพี่น้องเฮาเพิ่นก็พุ้น เพิ่นก็เฟืองก็บ่ค่อยมีดอกนะครับ เพราะว่าน้ำท่วม ปีนี้น้ำท่วม เฟืองก็หายากนะครับ มื้อนี้เฮาก็เลยมาตัดหญ้านี่ครับพี่น้องนี่ นี่ตัดหญ้าเอามาคลุมดินให้ต้นไม้เพิ่น ช่วงนี้น้ำในสระก็เริ่มลดลงไปแน่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง สระใหญ่ขุดปีนี้นะครับ หว่างสงกรานต์หว่างหั้น เก็บน้ำเต็มความจุจนล้นเลยพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็เริ่มลดลงไปเห็นตะพักแล้วนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้า นี่ก็ตัดได้หลายเติบแล้วนะครับ นี่แถวนี้ก็ความยาวก็ 100 กว่าเมตรแต่ละข้างนะครับ แต่ละข้างเฮาก็ปลูกต้นไม้ไว้ นี่เบิ่งพี่น้องความแห้งแล้งนะครับ ความแห้งแล้ง หญ้าก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับ เพราะว่าพอต้นไม้เฮาเริ่มใหญ่พี่น้อง เพิ่นก็สิคลุมหญ้าได้นะครับ นี่หม่องใดมีหญ้ามีหยังเฮาก็มาตัด รวมถึงใบไม้ของเพิ่นเองนะครับ ช่วงนี้ใบต้นยางนานะครับ เพิ่นก็เริ่มผลัดใบพี่น้อง นี่เพิ่นก็เริ่มผลัดใบพุ้น ใบร่วงหล่น เดี๋ยวเฮาก็สิกวาดคลุมต้นไม้ คลุมไว้นะครับ คลุมโคนเพิ่นไว้ นี่ พอเพิ่นร่วงหล่นแล้ว นี่เพิ่นก็แตกยอดมาได้ นี่ ปีนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ พุ้นต้นยางนาพี่น้อง เริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว หลังจากเพิ่นผลัดใบไปนะครับ นี่แถวนี้ก็เป็นโซนต้นยางนา นี่ก็ นี่แหละครับ กวาดเอาแบบนี้ ตัดแล้วแล้ว แปนเอิดเติดพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ย่างเข้ามานี่ โอ้ย ร่มรื่นนะครับ ยังพอมีความเย็นแน่ครับ เพราะว่าหม่องนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นไม้ใหญ่ดั้งเดิม อนุรักษ์ไว้ ต้นหมากพอกพี่น้อง ต้นพอกนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิเป็นต้นพะยอม เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นพะยอม เฮาก็อนุรักษ์ไว้ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิออกดอกให้เฮาได้เบิ่งนะครับ นี่ต้นพะยอม นี่แหละครับพี่น้อง การรักษาความชื้นหน้าดินให้ต้นไม้ นี่ครับ เฮาก็ตัดหญ้าแล้วแล้วก็เอามาคลุมไว้แบบนี้พี่น้องนี่ พอหญ้าย่อยสลายไปนะครับ เพิ่นก็สิกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ นี่ตอนนี้ก็ตัดมาได้หลายเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิไปยาวต่อพี่น้อง นี่คลุมไว้สองข้างเลยนะครับ นี่เฮาก็คลุมไว้กะยังดีกว่าบ่มีหยังคลุมนะครับ ปกติถ้าได้ฟางนี่ก็สิดีมากๆนะครับ นี่ถ้าได้ฟางนี่ดีเลย ผู้ใดมีฟางเฮาก็เอามาคลุมเป็นแถวไปเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าลุงจักรก็บ่มีปีนี้นะครับ นี่ก็เลยได้ตัดหญ้าเอานะครับ ก็คลุมได้ไปหลายเติบแล้ว พุ้นแปนเติดเป็นทางเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นอุโมงค์ต้นยางนานะครับ นี่ต้นสะแบง ต้นสะแบงต้นนี้ก็เริ่มผลัดใบแตกยอดนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกดอกนะครับ ออกดอกออกหน่วย นี่ต้นสะแบง ต้นไม้ดั้งเดิม ต้นบักใหญ่เด้อพี่น้องนี่ สองคนโอบ พุ้นอีกต้นหนึ่งพุ้นทางพุ้น นี่ครับ เพิ่นกำลังแตกยอดหลังจากผลัดใบ นี่ใบของเพิ่นนี่ก็ร่วงหล่นลงมานะครับ เฮาก็สิกวาด นี่หว่างหั้นก็ตัดหญ้าไปแล้ว แต่บ่ทันได้กวาด อันนี้เป็นใบของต้นสะแบง นี่พี่น้อง หลายอย่างคักเลย นี่เฮาก็เอาไปคลุมต้นไม้ไว้ เพื่อเพิ่นย่อยสลายไปก็เป็นปุ๋ยให้เฮา เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ นี่พี่น้อง พุ้นฝั่งพุ้นก็เหลืออยู่ 100 กว่าเมตรนะครับ ข้างละ 100 กว่าเมตร นี่เดิมทีหม่องนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ แต่ว่าปีนี้ช่วงสงกรานต์ว่าหั้นลุงจักรก็ถมไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าน้ำเพิ่นแห้งนะครับ ฤดูแล้งบ่มีน้ำเติม น้ำบาดาลเค็มใช้บ่ได้ นี่ครับ ก็เลยถมเฮ็ดนาเลยนะครับ นี่ ปีนี้ฝนดีนะครับ ฝนตกจนถึงเดือนพฤศจิกาเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องนี่ น้ำในนาเพิ่นก็ยังมีแน่อยู่นะครับ นี่ยังมีความชุ่มชื้น เฮาก็สิเห็นว่าต้นไม้นี่ก็เริ่มแตกยอดเขียวขึ้นอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ต้นยางนา นี่จักหน่อยพอเพิ่นใหญ่นี่ เพิ่นก็สิจุกันนะครับ นี่ครับ เฮาก็ปลูกต้นยางนาไว้ก็บ่ได้จำกัดระยะดอกพี่น้อง นี่ 1 เมตร 1 เมตรแขนหนึ่ง 2 เมตรก็มีนะครับ ว่างหม่องใดก็ปลูกหม่องหั้นครับพี่น้อง นี่บ่ได้จำกัดดอก นี่หม่องปลูกใหม่ก็มี ปลูกเสริมเติมไปแทนต้นที่บ่รอดนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ตัดต่อนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันแล้ว นี่ครับ การรักษาความชื้นหน้าดินให้ต้นไม้หน้าแล้งนะครับ เฮาก็หาฟางมาคลุมเด้อพี่น้องนี่ คันบ่มีฟางเฮาก็นี่ล่ะครับ กวาดเอาหญ้า ตัดเอาหญ้านำถนนนี่ล่ะนะครับ ไปคลุมเอานะครับพี่น้อง นี่ ไป เดี๋ยวสิได้ไปย่าวต่อครับ นะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ เฮาก็สิได้หอบเอาหญ้าไปคลุมต้นไม้ นี่ โซนทางนี้ก็มี เทิงต้นไม้ปลูกใหม่ๆก็มีนะครับ นี่เป็นอันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้นะครับ อ่ะ พี่น้อง ยาวต่อ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับงานตัดหญ้าคลุมดินห่มต้นไม้นะครับ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ ค่ำพอดีพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับ น้ำท่วมเนี่ยพี่น้องนี่ วังหน้านาวังหันนี่ล้นคูหม่องนี้เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็รอดมาได้นี่ เดี๋ยวก็สิได้หาฟางมาคลุมให้เพิ่นแหน่ นี่ครับ ว่าสิตัดเอานำไฮ่นานี่ล่ะพี่น้องนี่ ให้น้ำเพิ่นแห้งจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับ จากเดิมมีคลองไส้ไก่ ตอนนี้บ่มีแล้วนะครับ นี่ถมเฮ็ดนาเรียบร้อย นี่ครับ พามาเบิงโซนทางพี้พี่น้อง นี่ครับ แปนเอิดเติดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ พอได้เพิ่นได้ซุ่มจักหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเฮาก็สิเอาน้ำมาหดให้เพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำในสระนี่ก็ยังหลายอยู่ พี้เป็นสระใหญ่นะครับ ขุดวังสงกรานต์พี่น้องนี่ กว้าง 25 เมตร ยาว 35 เมตร สำหรับสระหม่องนี้ ความลึกก็ 5 ถึง 6 เมตรนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นสองตะพักพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ พี่น้องที่เฮาสิรักษาต้นไม้ให้อยู่รอดปลอดภัยหน้าแล้งนะครับ เฮาก็คลุมต้นไม้ไว้ คลุมโคนเพิ่นไว้ ถ้าเฮามีฟางแฮ่งสิดีพี่น้องนี่ เฮาก็ปูพรมไปเลยนะครับ นี่ต้นยางนาหม่องนี้ที่ผ่านมานี่ก็ได้กินเห็ดแล้วเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดแดงออกแล้วพี่น้องนี่ ได้กินแล้วนะครับ เหลือแต่เห็ดละโงกบ่ทันได้กิน นี่สิได้หาเชื้อหาหยังมาใส่อยู่ เพราะว่าเฮาปลูกตอนน้อยๆ ก็บ่ได้ราดเชื้อเห็ดระโงกไว้นะครับ นี่ก็สิปล่อยไว้ธรรมชาติแบบนี้ละ เกิดบ่เกิดก็ซ่างเพิ่นนะครับ เฮาก็ถือว่าได้ต้นไม้ ได้ร่มเงาครับพี่น้อง นี่ครับ แปนเอิดเติดเลย ย่างก็สบายบัดนี้นะครับ เริ่มเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้ว นี่ถนนหม่องนี้นะครับ กว้าง 6 เมตรพี่น้องนี่ เดิมทีเฮาก็ขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมา ก็เอาดินมาถมเฮ็ดเป็นถนน นี่กว้าง 6 เมตร ตอนนี้ก็บ่เหลือแล้วครับ บ่เหลือพอ 6 เมตร เพราะว่าต้นไม้ นี่มีต้นไม้ขึ้นมา บางช่วงบางตอนก็อาจสิยังมีอยู่พี่น้องนี่ รถยังแล่นได้นะครับ อาจสิยังพอ 6 เมตร พอให้รถแล่นได้ แต่ลางหม่องนี่รถแล่นบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ พุ้นคือจั่งทางคูสระทางพุ้นว่างั้นนี่นะครับ ต้นไม้เกิดขึ้นมากะหงำถนนแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดถนนรอบนานะครับ แนะนำว่าอย่างน้อยก็จัก 8 เมตรเด้อพี่น้อง พอดีเลยนะครับ ถ้าบ่ปลูกต้นไม้หลายก็ 6 เมตรก็ได้นะครับ นี่ส่ำของลุงจักรนี่นะครับ ก็ถือว่ารถแล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอต้นไม้ใหญ่ขึ้นก็ได้คือเก่าล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้นไม้บ่ทันใหญ่ กิ่งก้านเพิ่นก็สิยื่นออกมานะครับ ขวางถนนนะครับ นี่พอเพิ่นใหญ่ขึ้นจักหน่อย เฮาก็ตัดแต่งเพิ่น นี่พี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับงานตัดหญ้าวันนี้นะครับ มื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับ คลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ